ท่านผู้ว่าครับคำถามสุดท้ายและผมต้องขอโทษด้วยครับตอนนี้ถูกโจมตีเยอะแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆอะไรเยอะแยะมากมายเคยคิดจะ มีคนบอกว่าอยากให้สละตำแหน่งอะไรแบบนี้เราเรารู้สึกยังไงบ้าง
มันไม่ไม่มันเอ่อก็พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งก็ให้กำลังใจอย่างมากมายนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่มองกลับไปเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วจะเข้าใจทันทีครับว่าในขณะนี้เนี่ย มันดีขึ้นเยอะ
ครับ
นะครับ อย่างผมรับตำแหน่งใหม่ๆ ปี ห้าสอง เนี่ยนะครับ ศรีนครินทร์ท่วม สี่ห้า วัน รามคำแหง สอง ท่วม ห้าหก วัน แล้วก็อีกหลายพื้นที่ท่วมข้ามวันครับ ข้ามสัปดาห์เส้นทางใหญ่นะครับ ปีเอ่อหลังจาก ห้าสอง แล้วยกเว้น ห้าสี่ ซึ่งเป็นปีพิเศษไม่มีเลยนะครับ
ครับ
เส้นทางใหญ่ที่น้ำท่วม สี่ห้าหก วันเนี่ยนะครับ ไม่มีไม่มีครับ ดังนั้นเนี่ยเอ่อก็อยากให้ ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ผมผมไม่ว่าอะไรนะครับ แต่ขอให้ความเป็นธรรมแต่เจ้าหน้าที่ของผมนะครับ เพราะอย่างเมื่อคืนนี้นะครับ ฝนตกหนักตั้งแต่หัวค่ำเนี่ยแต่สามารถระบายไปหมดเลยครับ เกือบทุกจุดภายในที่เอ่อสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนอย่างมากที่สุดนะตีหนึ่งสิบห้าครับ ระบายหมดแล้วทำงานทั้งคืนครับ แต่เวลาเจ้าหน้าที่ของผมทำงานทั้งคืนเนี่ยไม่มีใครเห็นครับ
ครับ
ไม่มีใครเห็นครับนะครับ ดังนั้นก็ต้องขอความเห็นใจให้เจ้าหน้าที่ของผมไม่ต้องเห็นใจผมหรอกครับนะครับเห็นใจเห็นใจเจ้าหน้าที่ของผมดีกว่าครับ
ครับขอ ขอโทษอีกครั้งครับท่านผู้ว่าท้อถอยบ้างหรือเปล่า
ไม่ท้อถอยครับ เพราะว่าผมรู้ผมกำลังทำอะไรอยู่ครับ ถ้าผมถ้าผม ผิดพลาด อย่างหนักไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ผมก็จะพิจารณาตัวเอง แต่ว่าผมรู้ผมกำลังทำทำอะไรอยู่ครับ แล้วก็พี่น้องประชาชน ไม่น้อยคนก็เข้าใจว่ากทมกำลังทำอะไรอยู่ครับ นี่ก็พอใจแล้วครับ แล้วก็เห็นมาวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนที่ รามอินทราสามสิบสี่ได้รับความเดือดร้อน แต่ก็ยังต้อนรับกทมอย่างดีนี้ผมก็ผมก็ชื่นเอ่อชื่นใจนะครับนะครับไม่ได้หมายความว่าจะอยู่ในความประมาทว่ากลับไปไม่ต้องทำอะไรไปนอนตีพุงได้ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ครับ
ที่สำคัญคือพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ย ให้กำลังใจกทมมาโดยตลอดครับแต่ก็แน่นอนครับมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังมีความเห็นต่าง
ครับ
ก็นี่คือสังคมไทยครับ ทุกคนมีความเห็นของตนเองได้เป็นมีสิทธิ์ดังนั้นผมไม่ไม่ท้อใจครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ใครที่จะคิดว่าผมจะท้อใจง่าย ๆ ก็
อืมขอบพระคุณท่านผู้ว่าครับ
ก็ก็ขออภัยนะครับ ไม่สามารถตอบสนองความความคาดหวังได้ครับ
ครับขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากๆครับขอบพระคุณ